สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกระชับมิตรหรือฟุตบอลอุ่นเครื่องกันดีกว่าครับผมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับผมก็โดยเฉพาะคู่ที่เราน่าจะรู้จักกันนะครับผมคู่แรกครับไอร์แลนด์เหนือครับเอาชนะทางเกาหลีใต้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ สวีเดนครับเปิดบ้านครับแพ้ชิลีไปหนึ่งประตูต่อสองครับ อิสราเอลครับแพ้โรมาเนียไป หนึ่งสอง เช่นกันนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยโตโกครับเสมอกับทางไอวอรี่โคสต์ไปสองประตูต่อสองนะครับผม สำหรับโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปตามเชียร์กันนะครับฟุตบอลคิงส์คัพครับคู่ชิงที่สามครับตอนบ่ายสี่โมงครึ่งครับกาบองครับจะเจอทาง ยู เอ อี ครับแล้วก็ตอนทุ่มครึ่งครับไทยเราครับจะเจอกับทางสโลวาเกียนะครับผมเพื่อชิงครับใครจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ได้ถ้วยฟุตบอลคิงส์คัพปี สองพันสิบแปด นี้ไปครับครั้งที่ สี่สิบหก แล้วนะครับผมก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ใครไปเชียร์ที่สนามได้ก็ลองดูนะครับแล้วก็ถ้าใครไปไม่ได้ครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับก็เปิดทีวีลุ้นกันได้นะครับผมเย็นนี้ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรคู่อื่นๆครับก็ยังมีเตะกันในคืนวันจันทร์ครับแล้วก็คืนวันอังคารนะครับผมก็น่าจะเป็นสองวันสุดท้ายนะครับที่จะเตะฟุตบอลอุ่นเครื่องระดับทีมชาติกันนะครับผมก่อนที่จะกลับไปเตะฟุตบอลลีกในวันพฤหัสนะครับผม นั่นแหละครับผมก็เป็นผลฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรที่เหลือนะครับผมก็เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะครับผมหลังเกมจบสวัสดีครับ